ที่ระบุว่ามาตรการผบ.จะมีการลงโทษผู้การจังหวัดกรณีที่นักเรียนตีกันนะ ความชัดเจนเมื่อวานเนี่ยที่นนท์น่ะมันมีการตีกันตรงเนี้ยผบ.จะย้ายผู้การจังหวัดนนท์เลยไหม
ก็คงต้องเรียนว่าเมื่อวานเนี่ยที่ได้พูดนะครับท่านผบ.ท่านได้กล่าวถึงในเรื่องของการควบคุมสถานการณ์การควบคุมสถานการณ์นั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้ ผู้บังคับการจังหวัดได้ไปประชุมนะครับวางแผนกับทางรองผู้การผู้กำกับหัวหน้าสถานีตำรวจทุกที่ในเรื่องที่มีเหตุที่เกิดขึ้นที่เป็นเหตุร้ายแรงสำคัญเช่นนักเรียนตีกันหรือว่ามีเหตุอย่างอื่นที่มีการทำร้ายนะครับซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยต้องมีแผนรองรับในเรื่องของการก่อเหตุว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะจัดชุดในเรื่องของการไป สายตรวจนะครับเรื่องการไปพิสูจน์ทราบจับกุมอย่างไรซึ่งตรงนี้คงต้องให้เวลาในเรื่องของการไปทำแผน ไปพูดคุยกับหัวหน้าสถานีซึ่งในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นการแต่งตั้งวาระประจำปีของหัวหน้าสถานีแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเราก็คงต้องทำงานกันตลอดไม่ว่าจะเป็นช่วงโยกย้ายหรือไม่โยกย้าย ก็จึงให้โอกาสนะครับท่านผู้การหัวหน้าสถานีเข้าไปทำแผนเผชิญเหตุที่เกี่ยวข้องที่เป็นเรื่องร้ายแรงให้ควบคุมสถานการณ์ขึ้นมาให้ได้ถ้าเกิดว่ามีสถานการณ์เกิดขึ้นซ้ำซ้อนถึงจะมีการพิจารณาบทลงโทษสำหรับท่านผู้บังคับการนะครับจังหวัดต่างๆครับ
สรุปแล้วเมื่อวานนี้ไม่นับใช่ไหม
ก็คงต้องดูพฤติการในการก่อเหตุแล้วก็การตอบสนองกับเหตุด้วยนะครับซึ่งตรงจุดนี้ก็จะถือว่าต้องให้พื้นที่เนี่ยได้ทำงานอย่างเต็มที่ก่อนนะครับ
ถึงขั้นที่ว่าผู้เสียหายเนี่ยขับรถหนีไปขึ้นไปบนโรงพัก ขนาดนั้นเลยนะอย่างนี้ถือว่าไม่รุนแรงอีกเหรอ
ถามว่าผมไม่ได้พูดว่าไม่รุนแรงนะครับ ถามว่าการที่จะต้องตำรวจรับแจ้งความและดำเนินการเนี่ยก็ต้องทำโดยเร็วในเรื่องของการสืบสวนขยายผลหาตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีนะครับ มีคำถามอื่นไหมครับ
เรื่องส่วยสติ๊กเกอร์ค่ะ อย่างผลสอบของเจเลเมื่อวานนะคะ ที่บอกว่าไม่พบ รวมถึงของกทมเองค่ะ ตรงนี้เนี่ยผลมันจะเกี่ยวเนื่องพันกันกับในท้องที่ที่กำลังทำอยู่ไหมคะ ท้องที่พระโขนงอะค่ะ
ต้องสืบเนื่องจากเรื่องของมีเรื่องของรถบรรทุกนะครับในเรื่องของรถบรรทุกหนักแล้วมีสติ๊กเกอร์ติดที่บริเวณหน้ารถ ทางรัฐบาลเองท่านนายกท่านได้สั่งการแล้วก็มายังผบ.ตร.ให้ร่วมกับภาคีเครือข่ายในการแก้ไขปัญหาตอนนี้ก็จะมีอยู่2ประเด็นนะครับในเรื่องของรถหนักเนี่ยท่านนายกได้สั่งการให้ทางกระทรวง คมนาคมนะครับท่านอธิบดีขนส่งทางบกแล้วก็ทางกรมทางหลวงเนี่ยร่วมกับทางตำรวจมหาดไทยเนี่ยช่วยหาทางแก้นะครับซึ่งท่าน ผู้บัญชาการนครบาลได้เข้ามารายงานท่านผบ.ตร.เมื่อช่วงเช้านะครับว่ามีการได้พูดคุยถึงเรื่องของประเด็นต่างๆดังนี้นะคือข้อ1ในเรื่องของการกำหนดโซนนิ่งให้รถบรรทุก หนักนะครับ ไม่เกินกำหนดเนี่ยในเรื่องของการเข้ามาในเขตพื้นที่ยังกรุงเทพมหานคร ถ้าเกิดว่ามีการฝ่าฝืนก็จะมีการเพิ่มโทษในการปรับมีการจับกุมแล้วก็ต้องเพิ่มโทษ ในการโซนนิ่งนั้นก็จะมีเวลาแล้วก็สถานที่มีแบ่งเป็นเรื่องของน้ำหนักซึ่งตรงนี้ได้มีการคิดสูตรในเรื่องของการ ให้รถ6ล้อเนี่ยเข้ามารับ จากการน้ำหนักจากรถบรรทุกเนี่ยที่จะเข้ามาในบริเวณเขตรอบกรุงเทพมหานครเนี่ยเข้ามายังพื้นที่ชั้นในซึ่งเป็นแนวคิดที่ได้นำเรียนท่านนายกไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็จะมาหารือผู้เกี่ยวข้องเพื่อให้ออกบังคับใช้ได้โดยเร็ว ในส่วนที่2ในเรื่องของสติ๊กเกอร์ที่ปรากฏอยู่บนหน้ารถบรรทุกทางส่วนของ ทางน.1นะครับได้มารายงานตอนนี้เบื้องต้นนะครับจากการได้ตรวจสอบทั้งเชิงกว้างและเชิงลึกก็ยังไม่พบในส่วนที่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ ที่จะมาพันกับเรื่องของสติ๊กเกอร์ดังกล่าวนะครับแต่คิดว่าถ้ามีผู้ใดนะครับมีข้อมูล หรือว่ามีข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ยที่จะเข้ามาให้ข้อมูลเนี่ยก็พร้อมแต่ในเบื้องต้นยังไม่พบนะครับ
แต่การที่ไม่พบเนี่ยก็ไม่ใช่บ่งบอกว่าเจ้าหน้าที่จะรับหรือไม่รับ เนื่องจากไอ้รถคันที่เกิดเหตุเนี่ยน้ำหนักมันเกินมาก แต่ถามว่าก่อนหน้านี้ไอ้รถบริษัทเดียวกันเนี่ย มีมันอนุมานได้ไหมว่ามันก็ต้องบันทึกเกินเหมือนกับไอ้รถที่เกิดอุบัติเหตุทำไมตำรวจถึงได้ไม่กวดขัน
ครับตรงส่วนนี้นะครับก็เลยนำเรียนว่า มีบางส่วนเนี่ย ในเรื่องของข้อกฎหมายและการปฏิบัติเนี่ยเราอาจจะต้องมาทบทวนแล้วก็เพิ่มจุดบอดในจุดที่เราอาจจะยังไม่เห็นว่าเป็นเรื่องที่เราดำเนินการมาเช่นในเรื่องของนครบาลเนี่ยเราไม่มีชุดเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามเพราะว่ารถส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนในเขตของทางหลวงเนี่ยก็จะมีเครื่องชั่งน้ำหนักแล้วก็ผู้ควบคุมกำกับดูแลก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ของขนส่งก็ร่วมกับตำรวจทางหลวงแต่เผอิญในนครบาลนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าเข้ามาได้แล้วก็แสดงว่าก็จะต้องผ่านในจุดที่บางจุดอยู่แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในนครบาลเนี่ยจะเป็นจุดจุดหนึ่งที่อาจจะไม่สามารถที่จะได้ตรวจชั่งน้ำหนักเพียงแต่ดูด้วยตาซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีการพูดคุยถึงเรื่องของเครื่องชั่งน้ำหนักโมบายที่ต้องไปพูดคุยกับทางกรุงเทพมหานครอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้อุดช่องว่างรอยโหว่ตรงจุดนี้ที่จะมีการวิ่งน้ำหนักเกินอยู่ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครต่อไปครับ
ยืนยันใช่ไหมว่าถ้ามีเครื่องชั่งน้ำหนักแล้วตำรวจเนี่ยจะจับรถบรรทุกได้ทุกคัน
ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเราก็มีหน้าที่โดยตรงในเรื่องของการอำนวยความสะดวกเรื่องการจราจรแล้วถ้าเกิดรถหนักเนี่ยเราก็คงต้องมาดูกันอีกครั้งหนึ่งด้วยว่าถ้าเกิดเรามีอุปกรณ์นั้นเราคงต้องจัดชุดในเรื่องของการ วางระบบในเรื่องของสายตรวจที่จะไปชั่งน้ำหนักรถบรรทุกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนข้อเสนอที่ระบุว่าให้6ล้อบรรทุกต่อเนื่องจากเขตรอยต่อนอกเมืองเข้ามาเนี่ยใครเป็นคนคิดและผู้ประกอบการเนี่ยเขาจะยอมเราไหมในเมื่อค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นแล้วการปฏิบัติเนี่ยมันคงเป็นไม่ได้อย่างที่คิดง่ายๆนะ
ครับทุกปัญหาก็คงต้องมีทางออกที่จะต้องกระทบกับ ผู้ประกอบการก็ต้องมีการชั่งน้ำหนักนะครับว่าเราจะยอมให้สิ่งไหนสำคัญกว่ากันในสิ่งที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐก็คงจะต้องเห็นผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักแล้วก็กฎหมายยังจำเป็นที่ต้องใช้บังคับให้อย่างถูกต้องเมื่อมีกฎหมายแล้วเนี่ยไม่เกิน25ตันก็ต้องบังคับใช้ จุดนี้ก็คงต้องเป็นเรื่องของ ผู้ประกอบการต้องมาพูดคุยกันว่าเราคงจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาตินะครับ
แสดงว่าสี่มุมเมืองเนี่ยก็จะต้องมีจุดทิ้งดินรับดิน แผนการจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก่อนที่จะเข้ามาในชั้นที่ชั้นใน
ตรงส่วนนี้ทางนครบาลรับไปคิดสูตรเพื่อไปคุยกับทางคมนาคมและก็กรุงเทพมหานครอีกครั้งนะครับแต่ว่าที่แถลงข่าวเนี่ยเป็นแนวคิดที่เราพร้อมและเราก็อยากจะทำตรงจุดนี้ก็ถือว่าเราคงต้องทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุดให้ประเทศชาติเพราะเราเห็นแล้วว่าปัญหาในการบรรทุกหนักเนี่ยอาจจะสร้างความเสียหายมากกว่าในเรื่องของการที่จะไม่บังคับอะไรเลยนะครับ
ทางผบ.ตร.มีข้อสั่งการอะไรพิเศษเรื่องของการผลการตั้งคณะกรรมการสอบหรือว่าการตรวจสอบข้อเท็จจริงบ้างไหมฮะให้ไปตรวจหรือให้ไปสอบอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมครับ
ท่านผบ.ตร.ท่านตอนนี้ท่านสั่งการไปแล้วนะครับแล้วก็ให้ทางคณะทำงานก็คือทั้งจเรด้วยทั้งนครบาลด้วยทำขึ้นมาเมื่อผลปรากฏอย่างไรแล้วเนี่ยถ้าเห็นว่ายังไม่ครบถ้วนเนี่ยท่านอาจจะสั่งเพิ่มเติมเพื่อให้ไปพิสูจน์ทราบในเชิงลึกอีกครั้งหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ ปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนหรือว่าสมาคมเนี่ยได้แจ้งข้อมูลข่าวสารที่ตัวเองมีอยู่ที่เกี่ยวข้องกับในเคสนี้เนี่ยมายังตำรวจได้หลายช่องทางนะครับก็ยินดีครับ
ท่านสั่งให้ไปสอบอะไรเพิ่มไหมครับเกี่ยวกับกรณีนี้เนี่ยครับ
ตอนนี้ก็ฟังแล้วเนี่ยก็คงรับฟังจากคณะทำงานก่อนนะครับส่วนเรื่องของเพิ่มเติมอย่างไรเนี่ยก็คงมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับคงไม่มีอะไรนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับได้ครับได้ครับ